สวัสดีครับวันนี้อยู่กับnongmchannelนะครับวันนี้เอ็มจะมาทำสีผมนะครับเป็นสีเทานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะกัดสีผมนะครับโดยการใช้เป็นของยี่ห้อตัวนี้นะครับจะใช้ทั้งหมดเป็น 12% นะครับโดยจะใช้1หลอดนะครับ ขั้นตอนการผสมสีนะครับเราก็จะแบ่ง ลงไปทีละครึ่งก่อนนะครับคือแบ่งสีครึ่งต่อครึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเราจะลงเป็น2รอบนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มลงที่โคนผมกันเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ลงปลายนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่มลงอีกรอบ2เลยนะครับก็จะใช้เป็นน้ำยาตัวเดิมเลยนะครับ ก็ผสมสีนะครับครึ่งหนึ่งที่เราเหลือไว้นะครับ แล้วก็นำมาลงนะครับ หมักทิ้งไว้นะครับ 30-40 นาทีเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาลงเป็นครีมนวดกับน้ำยาม่วงนะครับ จากนั้นนะครับก็เอามาผสมสีนะครับโดยการกะเอานะครับ ใช้ครีมนวดกับน้ำยาม่วงนะครับประมาณ2ช้อนนะครับ จะให้สีประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่เข้มมากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะครับ จากนั้นเราก็มานำลงที่สีผมของเรากันเลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณนะครับ 10-20 นาทีนะครับจากนั้นก็ล้างออก จะได้สีผมออกประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาลงเป็นเบอริน่า A38 นะครับ เพื่อให้สีนะครับตัวนี้มันไปผสมกับสีม่วงที่เราลงไว้ แล้วสีมันก็จะทำให้สีออกเทาๆเลยนะครับ แล้วก็ผสมนะครับทั้ง2หลอดเลยนะครับไม่ต้องเหลือครึ่งไว้นะครับเราจะลงทีเดียวเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาลงที่สีผมของเรากันเลยนะครับ โดยลงทับสีม่วงลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 10-20 นาทีหรือ 30-40 นาทีเลยนะครับ เพื่อให้สีนั้นซึมสู่ผมของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็เราจะทำการทิ้งไว้แล้วก็ไปเป่าให้แห้งกันเลยนะครับ สีผมที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะออกเทาๆนะ ความติดทนจะติดทนอยู่ที่ประมาณ 4-5 วันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เอ็มด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ